สวัสดีครับ ผม Nu Chayapol ที่ปรึกษาการขาย Volvo World สาขาหัวหมาก วันนี้นะครับผมมีภารกิจในการที่จะนำเจ้า V หกสิบ Recharge Inscription ไปให้ลูกค้าทดลองขับกันถึงจังหวัดนครราชสีมาครับผม แต่ก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่จองกับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังจะรับมอบรถในสัปดาห์ข้างหน้าที่จะถึงนี่เอง เอาละครับ ภารกิจในวันนี้ใกล้ไกลเราไปได้หมดเราพร้อมบริการ เพื่อสร้างความประทับใจนะครับสำหรับลูกค้าที่จองผ่านออนไลน์หรือผ่าน Facebook เข้ามา เพื่อให้ลูกค้านี้จะได้ลอง test drive ระบบต่างๆ ได้ลองขับฟังก์ชันต่างๆ บนถนนจริง เพื่อที่วันรับรถนะครับจะได้มีความคล่องแคล่วแล้วก็คล่องตัวในการใช้งานมากขึ้น ขณะนี้เวลา แปดโมงแปดนาทีนะครับ ตั้ง set trip meter เป็นศูนย์ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะเดินทางจาก Volvo สาขาหัวหมากไปที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับผม ตอนนี้นะครับเวลาประมาณ สิบโมงสามสิบเก้า นาทีผมกำลังเดินทางเข้ามาถึงตรงลำตะคองนะครับ มากับ คุณดี้นะครับ ซึ่งเป็น Product Master มีหน้าที่ในการที่จะ อธิบายรถแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ กับลูกค้าในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ระยะทางรวมประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร เดินทางโดยตั้งจุดหมายใช้ Apple CarPlay ครับ
และเพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกค้าผมก็ขออนุญาตเซ็นเซอร์ใบหน้านะครับ
ใช่เบรกเป็นธรรมดา อ่าแสดงว่ามันก็จับเบรกเหมือนกันนะเนี่ยจับเบรกเหมือนกันแต่ว่าโอเคพี่ไม่ต้องเปิดอันนี้ไม่ต้องเปิดอันนี้อ่าโอเคไม่ต้องเปิดไม่ต้องคู่กันใช่อันนี้อยู่ในหัวข้อของ cruise control อ่าแต่ว่าโดยที่ไม่ต้องเปิดในที่พี่เห็นก็ได้ถูกต้องถูกต้อง แต่ที่พวงมาลัยเป็นสีขาวไอ้สีเขียวหมายความว่ามันมีเส้นเลยให้พี่เห็นพี่ไว้ใจมันได้โอเคแต่ถ้าเส้นไม่ชัดพวงมาลัยจะเป็นสีเทามันจะกลับมาสู่เวอร์ชันสองคือพี่ต้องจับพวงมาลัยเอง
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกระบบ safety มันจะเป็น auto หมดแล้วก็จะมีแค่นี้อย่างเช่นถอยหลังเวลามีอะไรตัดหน้ามันก็ auto brake ให้เราแต่มีที่พี่ต้องเข้าเองในพวกเนี้ยพวก adaptive cruise control cruise control แล้วก็การปรับโหมดก็ประมาณนี้
ก่อนเดินทางกลับเราก็แวะร้านเด็ดของตัวเมืองโคราชนั่นก็คือร้านเจ๊น้อยกระโทกครับ เมนูที่ผมสั่งมานั่นก็คือเห่าดง ผัดหมี่โคราช และไข่เจียวกระโทก ซึ่งก็ถือว่าอร่อยทุกเมนูเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ หลังจากที่ test drive กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นเวลาที่กำลังเดินทางกลับนะครับ ระยะทางตอนนี้ สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร การทดสอบเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าก็ มีความ happy ดีในการ test drive นะครับ เราได้ลองกันหลายฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ลองอ่า Pilot Assist ระบบต่างๆ ช่วยเหลือการขับขี่ และลองเรื่องของอ่า Drive Mode นะครับ
จริงๆแล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเพียงคลิปที่อยากจะบอกคุณลูกค้าทุกท่านว่า หากท่านสนใจรถยนต์ Volvo อยู่และดูข้อมูลกับผม ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือ YouTube ขอให้ท่านมั่นใจนะครับ ว่าผมสามารถที่จะดูแลท่านได้ ไม่ว่าจะเรื่องของการทดลองขับ และการส่งมอบรถ จองรถออนไลน์ใกล้ไกล ผมบริการได้หมดครับ ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สอง สอง หก สอง เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่ปรากฏที่หน้าจอ Nu Chayapol ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ